ขอสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ ช่องเกษตรคืนถิ่นของเรานะครับ ก็จะพาทุกท่านมาชมนะครับสปริงเกอร์ นะครับ สปริงเกอร์รดหญ้านะครับ ตรงนี้อ่าแปลงนี้นะครับ แปลงนี้มีต้นไม้เยอะๆนี่ครับ แปลงที่อยู่ตรงหัวนานะครับที่ อ่าดอนที่สุดนะครับ ก็ได้ทำการปลูกหญ้านะครับ หญ้าก็กำลังขึ้นแล้วครับหญ้านี้ก็จะเป็นปลูก อ่า หญ้าอ่าลูซี่นะครับ เอาไว้ให้แพะไว้ให้วัวนะครับ อนาคตอาจเผื่อจะเลี้ยงวัวนะครับ แต่ตอนนี้คือเลี้ยงแพะ แต่คือช่วงนี้นะครับ เดือนปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ คาดว่า ฝนเขาบอกว่าพยากรณ์อากาศเนี่ยก็บอกว่าฝนจะดีครับ แต่ว่า ก็ไม่อยากจะไปกำอ่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับ ฟ้าฝนนะครับ ก็เลยคิดว่าหาทางดีกว่านะครับทำสปริงเกอร์รดน้ำ ซึ่ง อ่า อันนี้เป็นทดลองนะครับ หาตัวอย่างไม่ค่อยมีก็เลยสุ่มเลยครับ ผมก็คืออ่าตัวนี้มาจากปั๊มชักหนึ่งนิ้วนะครับ ที่ผมใช้มอเตอร์ brushless อ่าใช้มอเตอร์ brushless ใส่ปั๊มชักนะครับ มอเตอร์ห้าร้อยวัตต์ใส่ปั๊มชัก แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ต่อตรงเลยนะครับ อ่าสามร้อยสามสิบวัตต์หนึ่งแผงนะครับ แล้วก็ใส่นี่ครับ ตัวนี้คือ ท่อ pe นะครับ ขนาดยี่สิบมิลนะครับ ต่อจากปั๊มชักหนึ่งนิ้วนะครับ ระยะท่อตรงนี้นะครับ ระยะท่อเนี่ยที่ ที่ผมใช้นะครับ ให้ดู นู่นนะครับขดขดขด วนแล้วก็ไปหาปั๊มชักนะครับ ระยะทางที่ส่งมาเนี่ย ประมาณเจ็ดสิบเมตรได้นะครับนู่นครับขึ้นสาไปนู่น ปั๊มชักผมจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ข้างๆคอกแพะนะครับ ตรงกระท่อมผมผมนู่นนะครับ อ่า แล้วก็ส่งมานะครับ ระยะทางประมาณเจ็ดสิบเมตรได้นะครับ ซึ่งพอส่งมาแล้วถามว่า โอเคไหมผมก็ว่ามันก็โอเคนะครับ นี่ครับ มันก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆปั๊มชักตัวนี้ brushless นี่มันมีข้อดีคือสามารถที่จะปรับแรงดันได้นะครับ ปรับ volume ได้ให้แรงแค่ไหนนะครับ แต่ถามว่าประสิทธิภาพมันก็อาจจะไม่เต็มร้อยเท่ากับปั๊มอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีสะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เราก็ไม่ต้องเฝ้านะครับ ไม่ต้องมาคอยฉีดน้ำรดนะครับ ก็ใส่สปริงเกอร์ หัวกระจายนะครับ ตัวนี้ รัศมี ได้ประมาณห้าเมตรนะครับ รัศมีห้าเมตร ก็เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งวงก็สิบเมตรนะครับ ก็ อาศัยว่า รด นะครับ เช้านี้จุดหนึ่ง อ่าตอนบ่ายอีกจุดหนึ่งอย่างนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแปลงหญ้าเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรดทุกวันนะครับ แปลงหญ้าบริเวณหนึ่ง อ่าแต่ก็ขอให้มีน้ำให้มันให้มันไม่ชุ่มอ่าขออภัยครับให้มันชุ่มๆไว้นิดนึงก็โอเคแล้วครับ อันนี้นี่ก็ โอเคนะครับ ถือว่า ใช้ได้เลย อ่าแล้วก็ข้อควรระวังนะครับ ในการทำสปริงเกอร์ คือ เดี๋ยวให้พาไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้ย โดนน้ำไหมเนี่ย อ่า ตัวนี้นะครับ ระบบของผมเนี่ยออกจากท่อ pe นะครับ ผมจะใช้หัว ใช้หัวตัวนี้นะครับ หัวจากท่อขนาดหกหุนนะครับ แล้วก็ลดมาใส่ pe ยี่สิบ นิ้วนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้ที่ออกจาก ปั๊มผมก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็คือต่อออกจาก ปั๊มมันจะเป็นขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ผมก็ลดจากหนึ่งนิ้วมาเป็นหกหุน แล้วก็เอาหกหุนใส่ท่อ pe นะครับ ต่อหัวต่อตัวนี้ใส่ท่อ pe ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เอามาใส่ตรงนี้เลย แล้วก็ดันท่อขึ้นไปนะครับ ดันท่อขึ้นไปแล้วก็หาหัวสปริงเกอร์นะครับ ก็ลดในลักษณะนี้เลยนะครับ ก็หัวนี้เป็นหัวเก่าแล้วนะครับ มันติดขัดบ้างนิดนึงนะครับ ก็อนาคต ไม่อนาคตอีกสักหน่อยเดี๋ยวว่าจะไปซื้อหัวมาเปลี่ยนครับ ซึ่ง ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าพวกนี้ผมไม่ได้ติดกาวเลยนะครับ พวกนี้เอาท่อสวมไว้เฉยๆนะครับ ถอดได้ทุกตัวเลย ไม่ได้ติดกาวนะครับ แรงดันมันก็ไม่ได้มากอะไรนะครับสำหรับปั๊มชักเราปรับ volume ได้นะครับ ข้อดีของปั๊มชักที่ปรับ volume ได้นะครับ ก็ ลดนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ เมื่อเช้าผมลด เนี่ยครับ เมื่อเช้าลดตรงนี้ นะครับ เมื่อเช้าลดตรงนี้ก็ชุ่มฉ่ำแล้วนะครับ อ่า ผมก็ลดตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็ตอนบ่ายก็เลยขยับไปมุมนู้นนะครับ อ่า แล้วก็วันต่อๆไปก็จะลดให้ทั่วแปลงนะครับ อันนี้ขนาด ประมาณอ่า หนึ่งไร่นะครับ อาจจะไม่ถึงไร่นะเอาประมาณสองงานนะครับขออภัยประมาณงานครึ่งถึงสองงานนะครับ ก็ ให้ปลูกแปลงหญ้านะครับ อ่ะก็ถือว่า เอาเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับใคร ที่อยากกำลังหาวิธีที่จะใช้นะครับอ่ะลืมบอกค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายหัวสปริงเกอร์ของผมนะครับ หัวสปริงเกอร์อันนี้ ร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นหัวพลาสติก อ่าผมไม่มั่นใจเพราะว่าผมซื้อนานแล้วนะครับ แต่อ่าแล้วก็ข้อรถนะครับ ท่อ pe พวกนี้นะครับ ไปซื้ออยู่ที่ไทยวัสดุ อันนั้นถุงละสามสิบบาทนะครับ มีสี่ชิ้น นะครับ ตรงหัวหัววาล์วนะครับ ส่วนท่อนะครับ pe อันนี้เป็นคาดดำ คาดดำความยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ที่ซื้อมาราคาสามร้อยหกสิบบาทประมาณนี้นะครับ ราคาสามร้อยหกสิบบาท นะครับ อุปกรณ์แค่นี้ครับ ลงทุนรวมแล้วไม่ถึงห้าร้อยนะครับ รวมแล้วไม่ถึงห้าร้อยแล้วก็ได้น้ำเนี่ยครับ แต่ว่าต้องมีปั๊มชักอันเดิมนะครับ หรือใครจะมีปั๊มอันอื่นก็ลองดูนะครับ ส่วนสายนี้นะครับ ที่แรกผมตั้งใจจะซื้อคาดส้มนะครับ คาดส้มจะรับแรงดันได้สี่บาร์นะครับ อันนี้รับแรงดันได้ สองจุดห้า บาร์ ก็แต่รู้สึกว่าปั๊มชักมันก็ไม่ได้ดันอะไรมากมายนะครับ ก็เลยคิดว่าอ่ะโอเค อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราจะ อ่าใช้ปั๊มอ่า พวกเป็นปั๊มไดโวจุ่มอะไรพวกนี้นะครับ ที่ว่ามันจะรอบจะจัดแรงดันน้ำจะเยอะนะครับ ก็เอาเป็นคาดส้มไปนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นแนวทางเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมใครมีข้อสงสัย ยังไงคอมเมนต์สอบถามได้นะครับผม สวัสดีครับ